ขายไปไหน ขายแล้วเท่าไหร่ไหน สองสองบ่ เศร้าสอง นี่นะตัวนี้นะ เดี๋ยว พอก่อน งัวพอเรานี่ อ้าวคุณดมจะส้มมึงสันน่ะ ของไผ่ตัวนี้ ของพ่อป่ะตัวนี้พ่อป่ะ เหมือนของเราป่ะ อุ้ยตัวนี้งามพี่น้องครับเจ้าของมาอยู่เด้อเดี๋ยวสิกลับมาถามใหม่ๆ ใส่อีพอง้อมีจักตัวมันนี่ของพ่อพ่อตัวนี้
ตัวนี้ของเพิ่นหรอครับ
ลายเป็นไดตัวนี้
เพิ่นห้องหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนาะ โอ้ดมกระป๋องแล้วตัวนี้ <laughs> จักป๋องล่ะ
สอง
อ้าวของดีของดีเอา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 ให้มันให้มันตัวนี้งามเนาะตัวนั้นเนาะตัวนี้แม่ลูกตัวนั้นไหม เจ้าของไปใส่ จำเลยเนาะ
ครับพี่
จำเลยตัวนั้นน่ะ ตัวนี้ม่านบ่พอเอ้ย ม่านบ่
ครับครับงวดทองครับ
ไล่ไปไหนพอ
สามหมื่นสี่ครับ
สามสิบสี่โอ้ยอีโหลนพี่น้องครับ
ผมยาวเขาดิ
สูงยาวเขาดีสามสิบสี่ สูงเมตรห้าสิบผลได้นี่ เนาะ
เมตรห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบได้อยู่ เอาอยากทายยากหน่อยหนึ่งเด้อครับ สามสิบสี่ เออ ทักวองมาที่นี่มึง
กลับบ้านเลยง่วงหูยาวบ่เอาหรอก
<laughs> สามสิบสี่ เอาเบิ่งเบิ่ง งัวทองเด้อพี่น้องโอ้ยเครื่องอมเครื่องอมหัวล้นล้น สามสิบสี่
นั่นเห็นบ่ได้แก่มือเตี้ยนี่นั่น แล้วเขากลัวว่ะ
เก้าสามสามสิบสี่ตัวนี้พ่อเอาอยู่มันงามพี่น้องตัวนี้เด้อ
เห็นบ่บัด
โอ้ยเหล่นี่มันห้องดีป่ะ ไปแล้ววะตัวนี้ไอ้เขาขายแล้ววะ นั่นเรียบร้อยเลยเท่าไหร่ตัวนี้เอาไปเมื่อกี้ผมทายไม่มาน่ะ หมื่นแปด
แล้วเขาได้ลงเพจลง YouTube กับบักหูจัง
เท่าไหร่ล่ะเอาไม่บอกหูนี่เอา แน่น เอาว่ามันถึงไหนบอกมันถึงเลยเอาสิบ่ต่อเลย
ตัวนี้สามพันห้านี่
นั่น ว่าอยู่หมื่นสามพันน่ะ
เออ
ซ้ำนี่ตัวง่วงบางทีละเพิ่งเอาพี่น้องครับ สมราคามันอยู่เนาะ ตัวหลังมาเนี่ยคือสิย้อนลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ ย้อนลงมาหน่อยหนึ่ง อุ้ย ตัวเล่ตัวนั้นงามเลยพี่น้องเด้อ
สองหมื่นสี่พันห้าเนี่ยคู่นี่
สองหมื่นสี่พันห้า
เออเอาทั้งคู่นี่
มีปัญหาอีกครับ
ใส่
เออมันมีเบิ่ง เออ
ก็ก็อ่านเป็นงูเลี้ยงอะเนาะงูขุนไปเลยเนาะ
โอ้ย
อี
เอออ่านขุดหน่อย
อีพอใส่ต้นไหนเนี่ยงูงูทองไงเนี่ย
แต่หัวยาว
อีพอใส่งูทองไงเนาะเบอร์เบอร์เบอร์
จุดแปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปดงัวทองห้องสามหมื่นสี่
เด้า
ทองสามหมื่นสี่ห้องไว้ได้พี่น้องครับตอนนั้นตอนนั้นพ่อเอาอยู่มันสูง หัวละหลุนพี่น้องครับ มันจะเดือนแล้ว แต่จะเดือน
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าผ่านเอาตัวนี้สูงไง
มีดอกก็มีดอก
สบายเลยตัวนี้ สามสิบสี่เบอร์เมื่อกี้โทรมา
เงินของร้อนมาเลี้ยง
ตัวนี้สอง อะไรวะ
เอามาแก่แน่เว้ย
หมื่นสามพันห้าร้อย
แก่ใจเราเจ้าของเลย
สองหมื่นสี่สองโต
อะไรอ่ะ
ว่าผูโทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับ
ขายองค์สองหกโล เดี๋ยวอย่างนั้นมาถึงหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เฮ้ยลุงกับไปทิ้งเลยเนี่ย
โอ้นอถ้าบ่ถือคนพ่อคืออยู่นองูเลี้ยงหลายมื้อนี้วะ นี่นี่ก็แม่นพี่น้องครับเมานี่ บักใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ลายไปเลยตัวนี้ เอียบใหญ่นี่
โอ้ครับ
โอ้
เห็นบอลนี่มือหาปัญหา
ใส่
นั่น
อียาวนี่บ่
เสียเหงา
มือหน้าพันห้า
เนี่ย
เบอร์เดียวกันก็พอเมื่อกี้เด้อโทรมาหาเรามือหน้าพันห้าตัวแม่อีกต่างหากพี่น้องมันติดหูหน่อยนึงเขาเขาเขาตีมันน่ะ เขาติด มือหน้าพันห้า เอ้าลุยเข้ามาลุยเข้ามา